พ่อแม่ที่ให้กำเนิดเรามา ขอบคุณโลกที่ให้เราได้อาศัยอยู่ ขอบคุณทุกคนที่ให้ผมได้รับประทานอาหารในมื้อนี้ ผมจะรับประทานอาหารอย่างอร่อยขอบคุณครับ
ตอนนี้เราก็จะมีอาจารย์หมึกลายที่จะมาชิมรสชาติอาหารนะครับเชิญอาจารย์หมึกลายครับ
จะให้ชิมรสชาติอาหารอะไรล่ะ
ต้มปลาปลาครับ
ข้าวไม่ออกสักที
เรียเลย
ต้องเป็นลูกพอดี แล้วแล้วข้าวมันติดอยู่ใน อาหารอยู่
กินครับ ร้อนครับ
นั่งดี
น้ำน้ำสั่นลึกๆเลย อย่าพาหัวเราะดิ
ลุ้นลุ้น ลุ้น รีบกินลุ้น
ลุ้นอืม ว้าชื่นคอ
เอาอีกเอาอีกชิมมันไหนต่อ
รสชาติตำเป็นไงครับ
ส้มตำพ่อ
อืมเยี่ยม
เยี่ยม
ส้มตำครับ
ส้มตำ
อาจารย์หมึกลาย
มือเลยใช่ไหม
เดียวเดียวเอง กินเร็ว
ๆเอาเลยพวกเขาจะไม่ได้กิน
ๆเผ็ด ไม่ใช่ได้ เออปลาครับ
อร่อย
ต่อไปปลานะครับ ปลาครับ
เอาเลยไปตัวหนึ่ง
ไม่ต้องกินก็ได้ครับกินมะละกอก็ได้ครับ
กินมะละกอใช่ไหม ล้อเล่น อุ้ยลูกผู้ดีต้องนี้แหละเออล้อเล่น
ทำพิษแล้วเนี่ย ดูเขียวเป็นสายเสียง เนื้อมันจะได้เสียแท้ กินนะครับ เออมือ
ตัดไม่ออก
จับเลย
อุ้ยปลาไหล
อะไร
ปลาไหลสีฟ้าก็ด้วย เยี่ยม
ต่อไปเหลือปลา
ปลาให้ท่านฟิวชิมดีกว่าครับ
ผักด้วย เอาไปดู มันครับอร่อยครับ
มันอร่อย
ตอนนั้นกินอันนี้เป็นน้ำของ
แซ่บปะ
นะ
เจ๊ขอไปแบบสามเม็ด
เป็นเพียงดวงดาวที่แอบแสงอยู่ห่างไกล เป็นเพียงพันไม้ซึ่งนิดน้อยตัวตน ตะวันยังคงเลื่อนขึ้นลงอยู่ห่างไกล แต่ดวงใจยังหวัง สักกี่ครั้งที่เหมือนมืดมนหนทาง ภัยคุกคามก็ยังฝัน กี่สายน้ำท่วมทนก็ทนถึงฝั่ง เด็ดเดี่ยวพลังศรัทธา จะเจอจะจำจะทำฝันกันต่อไป จะเป็นยังไงก็ไม่เคยท้อ ชีวิตเล็กๆไม่เคยสูญซึ่งจิตใจ อยู่ภายใต้ท้องฟ้า สักกี่ครั้งที่เหมือนมืดมนหนทาง ภัยคุกคามก็ยังฝัน กี่สายน้ำท่วมทนก็ทนถึงฝั่ง เด็ดเดี่ยวพลังศรัทธา ที่ฟ้าทำ
ให้ลูกฉลาดก็พอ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 เรียนหนังสือบ่เก่งแล้วอยากให้ลูกไปก็พอให้มีความรู้อ่านออกเขียนได้มีความหวังจะได้ช่วยตัวเองได้เสีย พอพออยู่ก็นานเสียบ่ได้มีโอกาสไปแล้วว่าลูกมาที่หลังให้ส่งลูกไปมันเพราะว่าเขา สอนเก่งก็ให้ลูกเขาไปให้มีความรู้ ก็สบายใจแล้วว่าเขามีความรู้แล้ว ผมก็สบายใจ อยู่นาก็ให้อยากให้เป็นลูกเป็นเกษตรมาก็ให้ทำตัวพอไปเสีย
แล้วเวลาลูกกลับมาบ้านพ่อมิ้นได้สอนหยังเขาแหน่ค่ะเกี่ยวกับวิถีชีวิตอยู่บ้าน
สอนครับ วิถีชีวิตให้ใส่เบ็ดใส่หากินแบบว่าต้องซื้อเขาสั่นครับ อยากให้มาเฮ็ดนาจับไถแบบ เมื่อก่อนเขาก็กระไถควายผมก็ไถควายทุกมือนี่ก็ไถแต่ควาย เขาสมัยเมื่อเขาใส่ไถตะโลดผมก็เลยใส่แต่ควายเพราะว่าอยู่ซ้ำพอนี่พออยู่พอกิน แบบเกษตรพอเพียงพอจะปลูกได้อันไหนก็ปลูกได้ปลูกกินไปที่ไม่ได้ซื้อเขามีแห้งก็ปลูกไปเรื่อยๆไม่ได้ปลูกมากนิดๆน้อยๆไปสั่นครับ
ค่ะ ค่ะแล้วพ่อมิ้นคาดหวังหยังบ่ค่ะว่าใหญ่ขึ้นลูกต้องได้เป็นอิหยังหรือเฮ็ดงานจั่งใด
ก็บ่หวังดอกแต่ว่าแต่ว่าแต่เขาชอบอะไรก็ให้เขาไปครับมีแค่นั้นบ่หวังจนปานนั้นพ่อก็มีแค่นี้แต่ที่ส่งหอดใจก็บ่ฮู้ ที่นาแปดไร่ก็ปลูกเขาปลูกแบงปลูกพริกปลูกต้นผลไม้ทุกอย่างที่ว่าที่บ่ได้ซื้อเขาก็ได้อยู่ได้กินเก็บพอได้ ให้ลูกได้ใส่ไปซื้อขนมซื้อข้าวต้มไปสั่นครับแล้วก็ ปลูกมะละกอปลูกกล้วย มะเขือ ก็กระทงกระถินที่ว่าบกบวบอย่าง หัวโค้งหัวข้าไปสั่นละครับไปที่ว่ามันได้นิดๆหน่อยๆ
ในสระในสระปล่อยปลาอย่างนี้ครับ
ปลาครับปลานิ้นปลาทับทิมทองปลาดุกปลาคอ ปลาไอสลิดครับ ไม่ไรปลาน้าน้ำครับ
ครับ แล้วคุณพ่อสอนมิ้นอย่างไรครับเวลาสมมติว่าอยากให้เขาเป็นเกษตรจริง
ก็การสอนที่ให้ปลูกต้นไม้ต้นไร เฮ็ดจังไดจะได้กินที่ไม่ได้ซื้อเขานะครับ
ครับ
ให้ปลูกว่าเฮ็ดจังไดปฏิบัติจังไดรดน้ำจังไดปลูกที่มันที่ เป็นขึ้นต้นเป็นหน่วยเป็นผลมาได้เนี่ยครับ
ครับตอนนี้คุณพ่อมีความสุขป่ะครับ
มีความสุขครับ
ครับ
สบายใจที่ว่าเฮ็ดได้แค่นี้ก็ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ที่ว่า สบายใจก็เลี้ยงควายเลี้ยงวัว
ครับ ตอนนี้มีควายอยู่จักตัวครับ
แปดตัวครับ
เราไถนาเลยครับเอาอย่างไถ
ควายครับ ไถควายขาดควายเฮ็ดแปดไร่ก็เฮ็ดแต่ควายนี่แหละครับ
เราบ้านหลังนี้อยู่จักคนครับมีผู้ใดแน่
มีอยู่สี่คนครับ
ครับ
มีแฟนกับมีลูกสาวกับลูกชาย สองคนครับเป็นสี่คน
เป็นเพียงดวงดาวที่แอบแสงอยู่ห่างไกล เป็นเพียงพันไม้ซึ่งนิดน้อยตัวตน ตะวันยังคงเลื่อนขึ้นลงอยู่ห่างไกล แต่ดวงใจยังหวัง สักกี่ครั้งที่เหมือนมืดมนหนทาง ภัยคุกคามก็ยังฝัน กี่สายน้ำท่วมทนก็ทนถึงฝั่ง เด็ดเดี่ยวพลังศรัทธา จะเจอจะจำจะทำฝันกันต่อไป จะเป็นยังไงก็ไม่เคยท้อ ชีวิตเล็กๆไม่เคยสูญซึ่งจิตใจ อยู่ภายใต้ท้องฟ้า สักกี่ครั้งที่เหมือนมืดมนหนทาง ภัยคุกคามก็ยังฝัน กี่สายน้ำท่วมทนก็ทนถึงฝั่ง เด็ดเดี่ยวพลังศรัทธา ที่ฟ้าทำ